เอาขับพวงมาลัยซ้ายแล้วเบรกคลัตช์มันอยู่ทางไหนวะเนี่ยซ้ายหรือขวาวะเหมือนรถในเมืองไทยหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยแต่เบนซ์คันนี้มันขับนุ่มมากเลยว่ะ
วันนี้เราก็จะเช่ารถในซูริกนะครับเราลงสนามบินซูริกแล้วเราก็มาเช่ารถที่นี่นะครับยุโรปค่ะเราจะขับไปเยอรมนีฝรั่งเศสแล้วก็สวิตนะครับตามไปดูเลย
วันนี้เราจะมาเช่ารถในซูริกนะครับตอนนี้ผมลงจากสนามบินซูริกมาแล้วนะครับเราจะมาเช่ารถที่นี่เราก็จะเช่ารถไปเที่ยวที่มิวนิกเนี่ยนะครับประมาณสองคืนแล้วก็ไปนอนที่สตุตการ์ดอีกหนึ่งคืนและก็แวะผ่านฝรั่งเศสหลังจากนั้นเราจะวนเข้าสวิตอีกหนึ่งคืนนะครับและหลังจากนั้นเราจะเอารถไปคืนครับเอกสารที่ใช้ประกอบก็จะมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะครับและก็ใบขับขี่สากลรวมไปถึงใบขับขี่ที่เราใช้ขับขี่ในเมืองไทยด้วยนะครับเอาไปเผื่อไว้นะครับ เราเช่ารถที่เป็นคล้ายๆรถแวนนะครับหนึ่งคันมีประมาณแปดที่นั่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันมีห้าที่นั่งนะครับ ค่าเช่ารถก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับถึง เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วแต่รุ่นครับ
ตอนนี้เรามาถึงข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้คือรถที่เราจะขับไปหนึ่งคันนะครับก็คือเบนซ์ที่เป็นรถแวนแล้วเขาก็บอกว่า หลังจากที่เราเดินทางเสร็จแล้วกลับมาก็ต้องเติมน้ำมันให้เต็มเมื่อเติมเต็มเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องมา เอากุญแจเนี่ยมาใส่ตู้นี้ไปเลยหยอดไปเลยแล้วคุณก็กลับบ้านได้เลยอ่าอันนี้คือง่ายมากๆนะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นบนรถแล้วครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าขับพวงมาลัยซ้าย จะไหวเปล่าวะ
แป้นเหยียบคันเร่งอยู่ทางขวาเบรกอยู่ทางซ้ายนะครับนี่ครับเหมือนเมืองไทยทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าพวงมาลัยอยู่ซ้ายเท่านั้นเองครับยืนยันครับเตรียมตัวออกเดินทางไปได้